เปิดโพสต์ เอ ศุภชัย ถึงหมากปริญ ในวันเป็นฝั่งเป็นฝา อบอวลไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขของงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส คู่พระนางเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดง คิมเบอร์ลี่แอนโวโทมัส กับหมากปริญสุภารัตน์ ท่ามกลางเพื่อนคนบันเทิงค่อนวงการ ตบเท้าเข้าร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ที่ห้องเวิลด์บอลรูมโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัล หนึ่งในแขกคนสำคัญก็คือเอ ศุภชัยหรือพี่เอ ผู้จัดการดารามือทอง ซึ่งมีความสนิทกับบ่าวสาวเป็นพิเศษ เพราะว่าเอ ศุภชัยนั้นเคยเป็นอดีตผู้จัดการส่วนตัว และผู้ตัดสายสะดือพาหมากปริญเข้าสู่วงการบันเทิงคนแรก ปัจจุบันก็เป็นผู้จัดการ แล้วก็ดูแลงานให้กับคิมเบอร์ลี่ด้วย พี่เอได้ร่วมแสดงความยินดีพร้อมกับเขียนข้อความถึงบ่าวสาว ยินดีกับน้องหมากน้องคิม วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆของน้องสองคน พี่เอได้เห็นน้องสองคนเติบโตตั้งแต่วันแรก ทุกเรื่องราวจนถึงวันพิเศษของน้องทั้งคู่ พี่เอเฝ้ามองอยู่ พี่เอจะยิ้มเสมอกับคนที่พี่เอรัก ทั้งคู่ได้แต่งงานกัน พี่เอดีใจมากๆเลยนะ